ลุงดุ ลุงดุว่าล่ะ ลุงดุว่าล่ะ มาเตอ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วย กลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้อยู่ช่อง เอ็นยูอาร์ นะครับผมแล้ววันนี้ก็ไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมวันนี้เรามานอกสถานที่กันนะครับผมก็เพราะว่า บ้านของผมเนี่ยทำอยู่นะครับผมก็ทำอยู่ แต่ว่าทำถึงไหนแล้วก็เดี๋ยววันนี้ผมจะมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมฟังนะอาจจะมีเสียงรบกวนภายนอกนิดหน่อยนะครับผมอันนี้ก็คือที่พักชั่วคราวของผมนั่นเองเป็นไง เท่ปะ ก็ถามว่าอยู่สุขสบายไหมก็พอได้นะครับผมเพราะว่าผมก็เคยใช้ชีวิตแบบนี้ตอนเด็กๆมาแล้วนะครับผมเพราะบ้านของผมเมื่อก่อนเนี่ยก็เป็นสังกะสีแบบนี้นะผมถามว่าช่วงนี้ร้อนไหมตอนกลางวันเนี่ยร้อนหรือเปล่าก็ไม่ค่อยร้อนนะครับเพราะว่า มันเป็นหน้าหนาวของภาคเหนือนั่นเองก็สบายอ่ะสบายสบายเลยนะครับผมสบายมาก ก็อุณหภูมิตอนนี้ก็อยู่ที่
Okay.
เอ่อยี่สิบหกองศานะครับผมยี่สิบหกองศาตอนเช้าเนี่ยประมาณสิบห้านะครับผมสิบห้าถึงสิบเจ็ดก็คือหนาวหนาวมากๆนะครับผมหนาวมาก โอเคเดี๋ยวเราไปดูอัปเดตแรกกันดีกว่าว่าบ้านผมเนี่ยทำอะไรไปแล้วบ้างนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะเพราะว่าตอนนี้ผมไม่อยากออกไปเพราะว่าหนึ่งเลยแดดร้อนสองเลยมันจะไปเกะกะช่างเขาแล้วผมช่างก็ไม่ใช่ใครหรอกพ่อผมนี่แหละ อ่าในส่วนของตรงนี้ได้เองท่านผู้ชมตรงนี้ก็จะเป็นข้างบ้านผมนะครับผมที่ผมต่อเติมออกมาเนาะเพราะว่าจะทำสองชั้นก็คือข้างบนอีกนะครับผมข้างบนอีกแล้วก็ ตรงสีเขียวๆท่านผู้ชมเห็นปะบ้านหลังไอ้ตรงผนังสีเขียวเนี่ยตรงนี้ก็จะทุบนะครับผมทุบแล้วก็ทำเป็นโถงใหญ่เลยนะครับผมโถงใหญ่เลยเพราะว่าจะได้มีสเปซของการใช้ชีวิตที่มากขึ้นเอ้ยพูดดีไว้ ก็แบบจะได้มีพื้นที่เยอะๆแหละไม่ใช่หรอกนะบ้านผมตอนนี้มันแคบนะครับผมตอนนี้ก็ขุดขุดหลุมหลุมส้วมไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมอันนี้ก็เป็นหลังบ้านของผมตรงรั้วก็ทำอะไรเรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็ อ่าเขาเรียกว่าไงตรงพื้นอ่ะก็ อ่าเขาเรียกว่าไงอ่ะ นี่จะภาษาภาษาช่างเขาเรียกว่าอะไรนะ เทกรอบมันไว้แล้วอ่ะเออเดี๋ยวมาเทปูนอะไรเงี้ยนะเทไว้แล้วเป็นช่องเป็นช่องเลยนะครับผมท่านผู้ชมนี่เดี๋ยวก็รอทุบหลังคานี้ตอนตอนนี้ท่านผู้ชมเห็นหลังคาตรงนี้ไหมหลังคาตรงเนี้ย อันนี้คือเอาออกหมดแล้วนะครับผมทำให้ผมเนี่ยไม่สามารถนอนข้างในบ้านได้เองนะครับผมถ้าหลังคาไม่เอาออกก็นอนได้แหละแต่ข้างบนเนี่ยอ่าเอาหลังคาออกแล้วก็ ทำเป็นคานนะครับผมทำเป็นคานแล้วก็เดี๋ยวทำเป็นชั้นที่สองนั่นเองนะครับผมก็เลยต้องถอดหลังคาออก อ่ะเดี๋ยวเราไปดู อ่าตรงส่วนของ หลังคาที่ผมถอดออกนะครับผม อันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะครับผมนี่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 นะครับผมนี่ ตรงนี้ก็หลังคาก็ถอดออกหมดแล้วนะครับผมก็จะทำการ ต่อเหล็กขึ้นมาเองนะครับผม นี่ มองไม่ค่อยชัดนะครับผมอันนี้คือบรรยากาศตอนเช้านะครับผมตอนเช้าเลย นี่ตอนเช้าจนเช้าจนเช้าแบบ อากาศโคตรดีนะครับผมนี่ ผมก็ตื่นขึ้นมาตอนเช้าเช้ามาก เพราะหนาวนั่นเองนะครับผม ก็อันนี้เมื่อคืนนะครับผมเมื่อคืนนี่ที่พักของผมนั่นเองนะครับ นี่ที่พัก ส่วนคอมก็เอาวางตรงไหนเนาะส่วนคอมส่วนคอมก็ อันนี้เป็นภาพก่อนเก็บนะครับผมก่อนเก็บ อ่าหลังเก็บก็ประมาณนี้นะผมมาตั้งไว้ในกระต๊อบของผมเองที่พักชั่วคราวเอ้ยคอนโดสังกะสีนะครับผม คอนโดสังกะสีจริงๆมีภาพเยอะกว่านี้นะแต่ผมไม่ได้เอามาให้ท่านผู้ชมดูทั้งหมดนะไว้อัปเดต คราวหน้าก็แล้วกันนะครับผม อ่าเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูบางส่วนละกัน นะก็ประมาณนี้นั่นเองท่านผู้ชมเห็นปะ ชิลนะครับผม ชิลชิลจัดเลยชิลแบบชิลโคตรๆอ่ะประมาณนี้นะครับผม ก็นี่นี่เป็นข้างนอกนะครับผมสภาพข้างนอกก็จะประมาณนี้นั่นเองนะครับนี่ก็คอมผมก็เอาตั้งตรงนี้แหละตั้งตรงนี้นะครับผมตั้งตรงเนี่ยตรงเนี้ย นะครับผม นี่ ถามว่าอยู่ได้ไหมก็อยู่ได้นะประมาณสักเดือนหนึ่งแล้วผมประมาณเดือนหนึ่งถึงประมาณเดือนครึ่งประมาณนี้แหละถ้าฝนไม่ตกหรือว่า อะไรมีมีแบบเขาเรียกว่ามีปัญหาอะไรต่างๆเนี่ยผมว่าจะทำไปเรื่อยๆนะครับผมเพราะว่าพ่อกับแม่ผมก็ทำอยู่ตอนนี้นะครับผมเดี๋ยวไว้วันไหนที่งานหนักๆผมคงออกไปช่วยตอนนี้เป็นเป็นงานของแบบ งานตอกแบบทำแบบนั่นทำแบบนี้อันนี้แบบเป็นเรื่องของผู้ใหญ่เขานะผมอันนี้ที่เราเด็กๆเราช่วยได้ก็จะมีประมาณว่าผสมปูนแบกปูนอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเออทำบ้านตัวเองอะไรอย่างเงี้ย โอเคก็วันนี้ก็มาอัปเดตคร่าวๆประมาณนี้นะครับผมผมไม่ได้หายไปไหนในช่วงนี้เพราะว่า มัน ถ้าถามว่ามีเน็ตมีอะไรไหมก็มีนะแต่ว่ามันไม่ได้อำนวยขนาดนั้นนะครับผมก็ อ่าอาจจะอัพคลิปช้านิดนึงนะครับผมช้านิดนึงเพราะผมก็ถ่าย footage เก็บไว้อยู่นะตอนนี้ก็ถ่ายเก็บไว้ในมือถือนะครับผมเก็บไว้ในมือถือเนาะ ก็เดี๋ยวมาดูคลิปอัปเดตแล้วกันผมจะทำเป็นแบบ เหมือนว่าเป็น vlog อ่ะเออเป็น vlog แบบ อัปเดตไปทีละขั้นทีละขั้นเดี๋ยวมาดูแล้วกันนะท่านผู้ชม สำหรับวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ เอ็นยูอาร์ กันด้วยนะครับผมใครที่สนใจ สาม ดี ก็สามารถสั่งทำได้อยู่นะครับผมสั่งทำได้นะครับผมไม่ได้ปิดร้านแต่อย่างใดนะครับผมอ่า เพราะว่าเอ่อ สาม ดี เนี่ยมันไม่ได้ใช้อินเทอร์เน็ตเยอะขนาดนั้นนะครับผมก็สามารถทำได้อยู่นะครับผมใครที่ สนใจก็ติดต่อ ติดต่อติดต่อฝั่งไหนฝั่งหนึ่งอ่ะเออเดี๋ยวผมขึ้นไลน์ลิงก์ไลน์ไว้ให้นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ย้ำกันอีกทีนะครับผมไว้เจอกันในคลิปต่อไป ตอนนี้ก็จะจะไปทำอะไรก็ไม่รู้นะครับผมเพราะว่าว่างมากนะครับผม <laughs> บายเจอกัน แกงแกงติดตามมันด้วย เจอกัน
Biatch, I am not a psycho.